สวัสดีครับ พบกับผมป๋ายุทธ Channel นะครับ วันนี้วัน ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้จะมาแจ้งกำหนดวันเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ จะมีเวลาเรียนทั้งหมด เก้าสิบสาม วันนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย หกสิบสาม วัน แล้วก็มีวันปิดย่อยนะครับ วันปิดย่อยก็คือวันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบ นะ วันปิดย่อยนะครับ รวม สิบเจ็ด วันนะครับ ให้นักเรียนได้พักผ่อน สิบเจ็ด วันนะครับ ส่วนคุณครูก็คงจะต้อง อาทำคะแนน แล้วก็ ออกผลการเรียนให้กับนักเรียนนะครับ ส่วนภาคเรียนที่สองนะครับ จะเปิดในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเวลาเรียนทั้งสิ้นนะครับ แปดสิบแปด วัน แล้วก็ ปิดเทอมนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าปิดเทอมใหญ่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รวม สามสิบเจ็ด วัน อันนี้คือในช่วงเวลา ต่อจากนี้ไปนะครับ แต่หลังจาก ภาคหนึ่งทับหกสี่นี้ก็ ก็เวลาเรียนก็จะเป็นปกติ ปิดเทอมปกตินะครับนะ อันนี้ได้รับการยืนยันนะครับ จากกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ เพราะฉะนั้น ในภาคเรียนที่หนึ่งที่สองนี้นะครับนะมีเวลา ปิดพักผ่อนให้นักเรียนทั้งหมดนะ ห้าสิบสี่ วัน นะครับ เพราะเทอมหนึ่งเนี่ยมีเวลาพักผ่อน สิบเจ็ด วัน เทอมสองมีเวลาพักผ่อน สามสิบเจ็ด วัน รวมเป็น ห้าสิบสี่ วัน นะครับนะ ส่วนกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ส่วนกิจกรรมอย่างอื่นนั้น ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าแล้วแต่ละโรงเรียนนั้นจะ เป็นผู้ บริหารจัดการเองนะครับนะกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมกิจกรรมต่างๆ วันสำคัญต่างๆนะครับ นะเนื่องจากว่าเรามาเรียนใน เรียนในเวลาที่มันคลาดเคลื่อน เวลาเรียนคลาด คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะนั้น ก็แจ้งให้ นักเรียนทุกคนนะครับได้รับทราบไว้ นะเฉพาะนักเรียนใน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ <coughs> ทั่วประเทศไทย จะเป็นเอกชน หรือรัฐบาลนะครับก็เหมือนกัน นะครับเน้นย้ำนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายน สองห้าหกสามนะครับรวมเวลาเรียนเก้าสิบสามวัน ปิดเรียนนะครับหรือปิดเทอมเนี่ยสิบสี่ พฤศจิกายนหกสามถึงสามสิบพฤศจิกายนหกสาม รวมสิบเจ็ดวันเทอมหนึ่งปิดสิบเจ็ดวัน นะครับแล้วก็วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ เปิดเรียน เปิดเรียนไปจนถึงวันที่เก้าเมษายน เอ้ยเก้าเมษายนหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสามถึงเก้าเมษายนหกสี่ เทอมสองนะครับรวมเวลาเรียนแปดสิบแปดวัน แล้วก็ปิดเทอมใหญ่สิบเมษายนหกสี่ ถึงสิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับเน้นย้ำให้นักเรียน ได้รับทราบนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชม ป๋ายุทธ Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ